สวัสดีค่ะแอลนะคะจากเพจทรัพย์ทำเลทองค่ะ วันนี้จะพามาดูคอนโด Ideo Mobi ติด BTS อ่อนนุชตามมาดูกันเลยค่ะ
ตัวโครงการมี 2 ตึก ห้องที่จะพาไปดูวันนี้นะคะ ก็คือตึกนี้เลยค่ะ ตามมาดูภายในห้องกันเลยค่ะ ห้องนี้เป็นห้อง duplex ชั้นล่างเป็นห้องครัว ด้านซ้ายจะมีที่เก็บของใต้บันไดค่ะ ห้องนั่งเล่นเป็นสไตล์ญี่ปุ่น ขวามือนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำ1ห้องค่ะ ตามมาดูชั้น 2 กันเลยค่ะ ชั้น 2 จะมี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ ภายในห้องนอนเนี่ยจะมีตู้เสื้อผ้าให้ วิวห้องนอนเห็นสระน้ำแบบนี้เลยค่ะ ฟาซิลิตี้ส่วนกลางมีครบครัน ไว้สำหรับพักผ่อนออกกำลังกาย แล้วก็มีห้องสมุดให้ด้วยนะคะ
ถ้าใครสนใจคอนโด Ideo Mobi ติด BTS อ่อนนุชนะคะ ติดต่อแอลมาได้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย